คณะกรรมการตรวจเยี่ยมเพื่อประเมินต้นแบบโรงเรียนในฝัน โรงเรียนดีประจำอำเภอครับ กับผม นายวรนาถ ทองสกุล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ครับ
อรวรรณ วรเศรษฐศักดิ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
Good morning, ladies and gentlemen. I'm Orawan Wasesak. I'm studying in Mathayom Suksa 3, and he, Mr. Rana Thongsakul, and she, Miss Suwanan Kumtua. They are studying in Mathayom Suksa 5.
ในนามของโรงเรียนควนสุบรรณวิทยา ขอต้อนรับท่านประธานและคณะกรรมการตรวจเยี่ยม เพื่อประเมินต้นแบบโรงเรียนในฝัน โรงเรียนดีประจำอำเภอครับ
As we are Khon Suban Witthaya School, we are very glad to welcome everyone to your own school to be the one of the school for you.
วันนี้หนูทั้ง3คนทำหน้าที่เป็นไกด์หลักของโรงเรียน มีความยินดีที่จะนำท่านเข้าตรวจเยี่ยมเพื่อประเมินต้นแบบโรงเรียนในฝัน โรงเรียนดีประจำอำเภอค่ะ
Today, we are the school guide to take care of you during this time.
ในโอกาสนี้นะครับกับผมขออนุญาตแนะกำนันตำบลควนสุบรรณครับ นายประดิษฐ์มากบุญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลควนสุบรรณ นายมาโนช ชั้นยศ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลควนสุบรรณ นายวิเชียร พลกะ คณะกรรมการสถานศึกษาชั้นพื้นฐานครับ
นายณพลบัวเจริญ ผู้ใหญ่บ้านหมู่2ตำบลควนสุบรรณค่ะ นายฉัตรชัยแคล้วอ้อม ผู้ใหญ่บ้านหมู่5ตำบลควนสุบรรณค่ะ นายโชคชัยบุญมาก ประธานเครือข่ายผู้ปกครอง นายวัชรินทร์เพชรเมือง ผู้อำนวยการโรงเรียนควนสุบรรณวิทยาค่ะ และคณะเครือข่ายผู้ปกครองค่ะ ในโอกาสนี้ เรียนเชิญท่านประธานสักการะศาลพระภูมิประจำโรงเรียนค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
สำหรับงานแสดงกิจกรรมนะครับเป็นการบันทึกจากต่าง ขอต้อนรับท่านประธาน ประเมินรับรองต้นแบบโรงเรียนในฝัน โรงเรียนดีประจำอำเภอ ซึ่งโครงการนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน และยังทำให้เข้าใจถึง ความสำคัญของการศึกษาอย่างแท้จริง รวมถึงได้พัฒนาทักษะชีวิตในด้านต่างๆ อีกด้วยครับ
As we are Khon Suban Witthaya School and our family, we are Pleased and delighted to welcome all of you to evaluate our school to be one of the school project. It's very useful to enhance students' learning. They can understand the importance of education that include development their learning skill.
ผมนายสุทธิศักดิ์ศรีสาย ในฐานะหัวหน้าในนามของส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน กรรมการสถานศึกษาพี่น้องประชาชนชาวตำบลโพนสุวรรณและของอำเภอบ้านนาสาร รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้เสียสละเวลามาประเมินโรงเรียนในฝัน ซึ่งชาวตำบลโพนสุวรรณได้ใฝ่ฝันมานานแล้วนะครับว่า จะผ่านการประเมินและก็ทำให้ความฝันนั้นเป็นจริงนะครับก่อนอื่นก็ขอต้อนรับสู่อำเภอบ้านนาสาร ดินแดนเมืองเงาะนะครับ ถ้าท่านมาเดือนกรกฎาคม ก็อาจจะได้เงาะกลับไป ที่พักนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีนะครับไม่มี ก็อำเภอนาสารก็นอกจากเป็นเมืองเงาะแล้วมีเมืองแร่ แต่ถ้าคิดว่าเมื่อ 30 ปีที่แล้ว ถ้าผมมาเป็นนายอำเภอก็คงฝันดีดีบอเหมือนกันนะครับที่อำเภอบ้านนาสาร เป็นเมืองประวัติศาสตร์ มีค่าย 508 บ้านช่องช้างตำบลพุพี สมัยก่อนผมเป็นคนกรุงเทพเมื่อเอ่ยถึงตำบลพุพีบ้านช่องช้างแล้ว น่ากลัว แต่เดี๋ยวนี้บ้านเมืองสงบร่มเย็นนะครับ เป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ ตอนนี้สถานที่ท่องเที่ยว มีทั้งถ้ำขมิ้น มีทั้งน้ำตกดาดฟ้า เยอะนะครับ แล้วก็คุณภาพชีวิตของชาวอำเภอบ้านนาสาร ก็ร่มเย็นเป็นสุข แต่ปัญหายาเสพติด ซึ่งตอนนี้เราก็มีอยู่ แต่เราก็อาศัยบ้านวัดโรงเรียนช่วยกันนะครับ ตอนนี้อำเภอบ้านนาสารก็จัดค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่วัดโพนสุวรรณใกล้ๆนี้เองนะครับ เพื่อที่แก้ไขปัญหายาเสพติด โดยบอกกำนันของผมนี่ก็เข้มแข็งมากนะครับขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา ผมบอกให้หยุดล่าท่านก็ไม่ยอมหยุดเลยนะครับ ออกตรวจทุกวันนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดของ ตำบลโพนสุวรรณแล้วก็ของเด็กนักเรียนนะครับ ให้หมดไป ตามนโยบายของรัฐบาล นะครับ ก็ขออีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณทางผอ.โรงเรียนนะครับที่ตั้งใจ นะครับปฏิบัติงาน นักเรียนซึ่งฝึกซ้อม หลายเดือนแล้วนะครับ วันนี้ห้ามตกม้านะครับวันนี้3 เดือนที่เตรียมความพร้อมในการต้อนรับคณะของท่านนะครับ ก็